มาครับวันนี้ก็มาลองในเซิร์ฟนี้สักหน่อยนะ วันนี้คนก็ไม่น่าจะเยอะมากครับเซิร์ฟนี้เนี่ย เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาก็เห็นไม่กี่คนเองอะแต่ก็ น่าจะพอมีให้ยิงอยู่ครับดูดิ ตอนนี้ก็มีเสียงเท้า วันนี้ก็น่าจะฟาร์มอยู่ ไปเดี๋ยวเราก็โดดไปแบบเนียนๆดูดิ ตอนนี้ผมเข้ามามันก็ให้ปืน เอ็ม โฟร์ มานะแล้วก็ ใช้ล่าได้เลยครับ แล้วก็คนเดียว แล้วมันมาวิ่งอะไรแถวนี้วะเนี่ย เดี๋ยวนี้ที่เติมฟิลมันก็อยู่หน้าห้องบัตรเลยนะ และมันก็มาเล่นอยู่แถวนี้ครับ นี่ดูดิ แล้วก็มีลวดปั่นไฟแล้วก็มีการ์ดม่วงครับ แสดงว่าจะมาใส่นี่ชัวร์เนี่ย จะมาเปิดการ์ดม่วงนะ แล้วก็จะมาใส่ฟิลแถวนี้แน่นอนเนี่ย นี่ มาเดี๋ยวเราก็ไปเปิดหน่อยแล้วกันครับ เผื่อว่าจะได้ของดีมานะ ไหนๆเราก็ได้ของฟรีมาละ แล้วก็ใส่เลยแล้วกัน เดี๋ยวเปิดรอบเดียวพอครับ นี่ โอ้โหแล้วอะไรวะเนี่ยเราได้แม่บ้องมา แต่ก็เก็บมา มา เดี๋ยวก็จะไปล่าต่อครับ แล้วก็มาเปิดแค่นี้พอเนี่ย มาเดี๋ยวเราก็บินไปเลยแล้วกันครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำเครื่องร่อนนะ แล้วก็เพิ่งมาเมื่อกี้เองครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะบินไปที่ harbor ครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนเปล่า แต่ว่าต้องไปดูหน่อยแล้วป่ะ ระยะนี้เลยครับ แล้วก็พุ่งไป นี่ ตอนนี้ก็มีแบบมีคนยิงกันอยู่นะ เห็นขึ้นแบบโดนฆ่าด้วยบ้องครับ มันก็น่าจะยิงกันอยู่ ตอนนี้ก็มีบ้านอยู่ มาแต่เราก็ไม่มีระเบิดครับ เราก็มีแค่ปืน เราก็ไปล่าก่อนนะ และดูครับ ตอนนี้ก็มีคนยิงกันอยู่นะ แล้วก็มีชื่อยิงครับ แสดงว่าในเซิร์ฟนี้ก็ไม่เงียบสินะ น่าจะมีคนอยู่ มา เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงนะ เฮ้ย นี่จริงด้วยครับ เอาว่ะ ดูดิ ยังยิงอยู่นะ แสดงว่าน่าจะยิงไอ้นี่ครับ น่าจะยิงถังเนี่ย น่าจะฟาร์มเลเวลครับ มา แต่เซิร์ฟนี้มันก็เซิร์ฟคูณนะ ผมว่าไม่น่าใช่เลเวลละ น่าจะเป็นพวกอะไรมากกว่าครับ แต่ก็ชะตาขาดแล้วพ่อหนุ่ม และก็ร่วงไป นี่ มันมีกรอบวะเนี่ย รู้สึกว่าผมยิงไปเม็ดเดียวอะแล้วก็เข้าหัวนะ แล้วก็ร่วงเลย นี่ได้เคมา แล้วก็กระสุนด้วยสวย อะไรวะเนี่ย ก็มีของอยู่นะ เก็บมาครับ แสดงว่าท่าเรือต้องมีคนแน่นอนน่ะ โอ้โห ของดีเก็บมาครับ เราได้เสื้อไฮมา ตอนนี้มายังไม่ถึงท่าเรือเลย แล้วก็ได้ยิงคนละ ตอนนี้ข้างในเมืองครับ แล้วก็มีเสียงรถนะ ดูดิ เฮ้ย โอ้โห แล้วก็เป็นรถนี้ด้วยเนี่ย ถึกหน่อย เฮ้ย ตอนนี้คือไฟลุกละ เมื่อกี้กำลังพูดเลยครับว่าถึก นี่ แต่รถนี้มันถึกจริง กว่าจะพังก็ยากหน่อยนะ แต่ก็ลงมาเลยครับ เพราะว่าไฟลุกแล้วนะ แล้วก็ถึกด้วย มันต้องอย่างนี้ เฮ้ย สองคนว่า ร่วงไปแล้วหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าอีกคนนี่คือเพื่อนมันเปล่านะ แล้วก็ตัวนี้ก็ร่วงไปละ มาปะ แล้วก็ยิงรถไว้ก่อนเลย แล้วอยู่ในบ้านนั้นว่าไม่มาเลย เดี๋ยวก็เก็บของครับ เฮ้ย มาแล้ว และก็ร่วงไป ชุดกระดูกนะ โอเค และมีของอะไรบ้าง นี่สวยเราได้ปืนนี้มาครับ เราได้ปืน เอ็ม โฟร์ ครับมา แล้วก็เอามาใช้เลย ปืนนี้เลยนะ ดูดิ มันก็น่าจะแรงกว่าเดิมครับ และเซิร์ฟนี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเองเนี่ย ยังไม่รู้ว่ามันแรงเปล่า แต่ก็น่าจะแรงอยู่ และมีของดีอีกปะ แล้วก็เก็บให้หมดเลยครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเนี่ย ของทุกอย่างมันก็จำเป็นหมดเลยนะ ไอ้พวกเหล็กเหล็กคายพวกนี้เนี่ย เก็บมาให้หมดเลย นี่ และของก็เยอะอยู่ ดูดิ เก็บมา เดี๋ยวไปดูคนนี้ครับ เมื่อกี้ผมยิงไปก็ชุดกระดูกนะ ไม่รู้ว่ามีปืนเปล่า แต่ก็น่าจะมีแหละ เฮ้ย แล้วก็ได้ปืนนี้มาเลยครับ ได้ เอ เค ครับมา สวย หลายของก็มีอยู่นะ เอาว่า เดี๋ยวมาลองใช้ดู ตอนนี้เราก็ได้ปืน เอ็ม โฟร์ แล้วก็ เอ เค มานะ ก็เป็นปืนครับครับ มันก็น่าจะแรงกว่าของเก่าอ่ะ ไอของเดิมมันนะ นี่ เราได้มาแล้วว่า ก็ถือว่าได้ไว มา เดี๋ยวเราก็ไปล่ากันครับ ตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะไปไหนละ คนก็รู้สึกว่าน้อยๆนะ ตอนนี้มาท่าเรือก็เจอแค่สองคนเองเนี่ย เดี๋ยวลองไป airport ดู อันนี้มา airport ครับ แล้วก็มีเสียงเท้า แล้วก็มีคนฟาร์มอยู่นะ และก็ร่วงไปพ่อหนุ่ม มีของไหม นี่และปืนนี้แรงอยู่นะเมื่อกี้ผมยิงไปก็เข้าหัวสามเม็ดครับแล้วก็ร่วงนะเป็นชุดเหล็กครับ ก็ใช้ได้อยู่ แล้วของก็ทั่วไปเลยครับ นี่แล้วก็มีเหล็กเหล็กคายแล้วก็เก็บมา นี่มีไททาเนียมด้วยครับสวย มา เดี๋ยวไปหาล่าต่อครับไม่รู้จะเจอคนเปล่า ตอนนี้หาคนไม่เจอว่ะเดี๋ยวจะมาบ้านนี้เลยแล้วก็มาบ้านเหรียญเลยครับ ผมว่าบ้านเหรียญต้องมีคนแน่นอนน่ะ นี่ วันนี้เราก็มายิงเล่นไงเราก็ต้องอย่างนี้แหละแล้วก็ มาทำบ้านใกล้ๆเลยครับเราก็จะได้ยิงนะ และบ้านเหรียญก็อยู่บนหัวเราเลยดูดิ นี่ เดี๋ยวผมก็จะมาสร้างแถวนี้เลยครับมันก็จะได้เห็นนะ จะได้เห็นว่ามีบ้านเกิดแถวนี้เราก็จะได้มาเรดบ้านเรา แล้วจังหวะนั้นเราก็จะได้ยิงครับ นี่ แล้วก็ทำไปแบบง่ายๆพอ เพราะว่าเราก็สามารถอัพเป็นไททาเนียมนะ แล้วก็อัพไททาเนียมเลยครับ มา เฮ้ย เมื่อกี้มีเสียงปืน เอ เค ว่ะ แสดงว่ามีคนอยู่นะ เราจะได้บวกแล้วครับแล้วก็มาทำบ้านแป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่ประตูไป และบ้านเราก็เอาเป็นสี่บล็อกพอครับ เพราะว่าของเราก็ เขาไม่ค่อยมีนะไปยิงได้ท่าเรือมาก็มาเลย นี่เขามีแค่นี้นะครับมีแค่ปืนเนี่ย แต่เราก็ต้องอัพครับแล้วก็อัพดีๆเลย อัพเป็นไททาเนียมให้หมดนะเพราะว่าเราก็มีแร่เยอะ และก็อัพไป เฮ้ย ตอนนี้มีเสียงเท้ามาเลยครับแล้วก็อยู่บนหัวเรานะ เอาเลยว่า เฮ้ยแล้วก็เรดเลย อย่างไว ทำบ้านยังไม่เสร็จเลยครับเลยก็มาแล้ว โอ้ยโอ้โหย อะไรวะเนี่ย มาถึงนี่เปิดด้วยบ้องเลยแต่ก็ดีที่ยิงไม่โดนครับ แล้วก็มีอีกเท้าหนึ่งนะ โอ้โห แล้วแต่ละคนครับใช้แต่บ้องอ่ะ พันแผลแป๊บหนึ่ง สองคนที่คือแบบใช้บ้องเลยไอตัวแรกก็ใช้บ้องละ มา แต่ก็ร่วงไปแล้วหนึ่งนะ นี่น่าจะเป็นคนบ้าเหรียญครับ มาทำบ้านแป๊บเดียวก็โดนเปิดละ และก็ร่วงไปเฮ้ยจะเย็นปืนค้าง มาอีกคนหนึ่งผมว่าบ้องแน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาแน่ และก็นี่ไงดูดิ และก็เรียบร้อยครับเราโดนบ้องว่ะโอ้โห มาแต่ก็น่าจะทันนะบ้านผมอยู่ตรงนี้เองเนี่ย อะไรวะเนี่ย ขนาดมีสองคนนะยังใช้บ้องอ่ะ มา หวังว่าผมจะเก็บทันนะ และก็เราได้มาเลยครับนี่เก็บปืนมาโอเค โอ้โห เดี๋ยวก็ต้องรีบตั้งตัวครับเดี๋ยวก็จะมาอีกนะดูดิ นี่โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งคลานเมื่อกี้ก็เพิ่งตายครับ แล้วก็พอมีเวลาเก็บของอยู่นะ แล้วก็พอมีระเบิดอยู่ครับพวกนี้เนี่ย เราก็จะเก็บนานไม่ได้เนี่ย เก็บมา และผมคือยังทำบ้านไม่ถึงไหนเลยเมื่อกี้นี่คือจะวางกล่องครับแล้วก็โดนเปิดละ อย่างเอา เรามาบ้านเหรียญนี่คือได้บวกเลยนะ มาแล้ว ร่วงไป วันนี้บอกเลยครับว่าผมน่าจะตายด้วยบ้องอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เล่นไม่ถึงไหนเลยยังไม่ทันยิงก็โดนบ้องละ แล้วก็มาครับ และบ้องก็เป็นบ้องสี่รูด้วยนะหนีอย่างยากอ่ะ ตัวนี้มาเลยนะ ตอนนี้ข้างหน้าเราหนึ่งคน อย่างนี้เราก็ต้องอ้อมครับ แล้วก็ร่วงไปเป็นไงล่ะ เราเนียนอยู่นะ โอเค น่าจะเก็บของได้อยู่ โอ้โหแล้วดูดิ มันก็มีพวกระเบิดอยู่นะ แล้วก็เก็บให้หมดเลยครับ นี้ผมต้องไปตั้งตัวเนี่ย โอ้ยมาแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยก็โดนบ้องอีกละ โอ้โห แต่ว่าของแถวนี้เยอะว่ะต้องเก็บแป๊บหนึ่งเฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย จะเล่นบ้องอย่างเดียวเลย ถามจริง จังหวะนี้คือไม่เจอหุ่นยนต์เลยก็เจอบ้องแทนครับ ไม่ต่างกันเลย โอ้ย มันออกบ้านมานี่คือสงสัยไม่พกปืนมาครับพกแต่บ้องอะดูดิ แล้วก็เรียบร้อยผมยิงตายแล้วก็ยังโดนบ้องอะ แล้วก็น่าจะทันครับ เมื่อกี้ผมตายตรงไหนวะ มาแล้ว เฮ้ยเจอแล้วสวยโอเค ตอนนี้เสียงเท้ามาเลยครับข้างหน้าเรา สองคนนะ เฮ้ยอะไรก็สวยบ้องอีกแล้ว ไอ้พวกนี้มันไม่เล่นปืนจริงอ่ะ ใช้แต่บ้องเลยแต่ละคนเนี่ย มา เดี๋ยวเราก็คลานหนีครับแต่นี่ก็มีปืนอยู่ในตัวผมนะ นี่ โอเคตอนนี้ก็น่าจะเนียน โอ้โหแล้วก็ห้าสิบวิอย่างนี้ยาวแน่ เดี๋ยวไปดูครับว่าปืนผมนี่จะเหลือปะ แล้วผมน่าจะเนียนนะและมันแบบมันเดินไปแล้วว่ะ มีปะสวย ของเรายังอยู่ดี แล้วก็ได้ปืนมาครับ ทีนี้เราก็กู้สถานการณ์ได้ละ โอ้ยโหตรงนี้ยังอยู่ดี และดูครับ น่าจะหาศพตรงนี้ไม่เจออะ แล้วเราก็เก็บมา โอเคตอนนี้เราก็ได้ชุดเกราะมาละ จังหวะนี้เราก็เล่นได้ครับ เราก็ใส่ไป มา เดี๋ยวมาทำบ้านซะหน่อยนะ บ้านเมื่อกี้เราก็แตกไปเลยครับเดี๋ยวก็ทำใหม่ เราก็ทำแบบง่ายๆพอ เดี๋ยวรอบนี้ก็ทำแบบการระเบิดด้วยนะเอาให้สักสองผนังเลยก็ถึงจะแตกอ่ะ เมื่อกี้ผนังเดียวเลยก็แตกละ แล้วก็ทำอีกหน่อยแล้วกัน ตอนนี้มาแล้วว่า แล้วก็มีสามชื่อนะแสดงว่ามาสามคน และผมทำบ้านยังไม่ถึงไหนเลย และมาสามคนอย่างนี้คือไม่เป็นไรครับถ้าไม่เล่นบ้องเนี่ย นี่ถ้าสามคนแล้วก็บ้องอีกนี่คือจบแน่นะ เจาะแล้วโอ้ย ถ้าผมเปิดไปนี่น่าจะโดนไอ้นี่อ่ะ น่าจะโดนระเบิดนะเมื่อกี้เนี่ยโอเค มา โอ้ยหูยยัดบ้องอีกแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับอะไรวะเนี่ย ไอ้พวกนี้มาเล่นแต่บ้องจริงอ่ะ ขนาดมาสามคนเลยนะยังเล่นบ้องอ่ะเฮ้ย โอเค โอ้โหมาแล้ว แล้วก็เรียบร้อยไม่ทันว่ะ เอาเรื่องจริง แล้วผมมาเกิดตรงนี้ว่ะเกิดบ้านเก่าเรา และบ้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เมื่อกี้มาเรทผมสามคนเลยแต่ก็ยังใช้บ้องครับ ไม่ให้เราเกิดหน่อยเลย ตอนนี้มีคนมาเล่นว่ะดูดิ อยู่ข้างหน้าผมนะ เดี๋ยวบอกเลยครับว่าเดี๋ยวได้โดนบ้องแน่
Don't hit me. I'm on your side.
นี่แต่มันไม่ยิงผมว่ะ แล้วก็มี ปืนหนักอยู่นะ
Don't hit me. I'm on your side.
หรือว่ามันจะเมินผมวะ ดูดิ โอ้ ย
Don't hit me. I'm on your side.
ยัดบ้องมาแล้วว่ะ จังหวะนี้
Don't hit me. I'm on your side.
โอ้โห ดูดิ ไอ้นี่วิ่งมาเลยก็เล่นบ้องเลยนะ เอาเรื่อง ไม่ตายให้มันรู้ไปครับ จังหวะนี้เนี่ย
I'm on your side.
แต่เราก็นั่งชมพอ หวังว่ามันจะไม่ยิงผมนะแต่เราก็ขอดูพอครับ
Don't hit me. I'm on your side.
ตอนนี้มีคนอยู่ข้างบนบ้านว่ะ ดูดิ เดี๋ยวช่วยมันยิงหน่อยละกัน เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็มาทางผมว่า
Hit me. I'm on your side.
อย่าบอกว่ามันนึกว่าผมยิงมันนะเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ตัวบนบ้านยิงมันได้ แล้วก็มายิงผมเลย ตอนนี้คนเริ่มมา แต่ผมว่าเราก็มาแค่นี้ดีกว่าว่ะ ผมจะยิงไปเลยก็มีแต่บ้องเลยครับเนี่ยดูดิ บ้องอย่างเยอะอะ แล้วคนบนบ้านก็ยัดแต่บ้องนะ แต่นี้เราก็เหลือแต่ฟาร์มาร์ละปืนเราก็โดนเรทนะครับบ้านผมเมื่อกี้เนี่ย นี่ แล้วเสียงบ้องนี่คือลั่นไม่พักเลย เยอะจริง แต่เราก็มาแค่นี้ดีกว่าครับวันนี้เนี่ย คนมันก็ไม่ค่อยเยอะนะ คนก็มีแค่นี้แหละครับอยู่บ้านเหรียญเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปหาจากไหนละ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับแล้วเราก็ค่อยเจอกันใหม่นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไปละ